นโยบายการจ้างแรงงานข้ามชาติ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เครือเจริญโภคภัณฑ์ให้ความสำคัญเรื่องสิทธิมนุษยชนในการดำเนินธุรกิจ และยึดมั่นต่อการปฏิบัติต่อบุคลากรอย่างเสมอภาค และเท่าเทียมกันอย่างรับผิดชอบ โดยการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับเกี่ยวข้องตามมาตรฐานสากล บุคลากรทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ สัญชาติใด จะได้รับความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียม เครือจึงมีนโยบายการจัดจ้างแรงงานต่างด้าว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีการทบทวนและปรับปรุงตามลักษณะของธุรกิจและประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนที่เปลี่ยนแปลงไป โดยนโยบายฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้มีการปรับปรุงให้ครอบคลุมหลักการสากลมากขึ้น โดยเฉพาะ Dhaka Principles และ ไอ ริส โดยเนื้อหาประกอบด้วย สิบหก ข้อหลักดังนี้ หนึ่ง การคุ้มครองสิทธิของแรงงานข้ามชาติ สอง การจ้างแรงงานข้ามชาติ สาม การจ้างบริษัทจัดหาแรงงาน สี่ การจ้างทำของและการจ้างเหมาบริการ ห้า ค่าใช้จ่าย หก ค่าตอบแทน สิทธิประโยชน์และสวัสดิการ เจ็ด ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อม แปด การฝึกอบรมแรงงาน เก้า การร้องทุกข์และการเยียวยา สิบ การติดตาม ประเมิน และรายงานผล หนึ่ง การคุ้มครองสิทธิของแรงงานข้ามชาติ ต้องเคารพสิทธิและปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติอย่างมีมนุษยธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ล่วงละเมิด ไม่คุกคามด้วยเหตุผลใดๆ ไม่บังคับใช้แรงงานทุกรูปแบบทั้งทางร่างกายและจิตใจ หรือในรูปแบบการใช้แรงงานทาส แรงงานทาสยุคใหม่ หรือค้ามนุษย์ จัดสิทธิประโยชน์ ค่าจ้าง สวัสดิการ ความก้าวหน้า การลงโทษทางวินัย จนถึงการพ้นสภาพการจ้างงาน กำหนดสิทธิของแรงงานข้ามชาติในนโยบายด้านสิทธิมนุษยชนของบริษัท รวมทั้งจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงานในภาษาที่แรงงานเข้าใจ ส่งเสริมเสรีภาพในการเดินทาง เคลื่อนย้าย แสดงความเห็นที่สอดคล้องกับจรรยาบรรณธุรกิจของบริษัทและตามกฎหมายของแต่ละประเทศ ตรวจสอบความสมัครใจในการทำงาน ข้อตกลงต่างๆ ต้องแสดงถึงความเป็นอิสระ การบอกเลิกสัญญาต้องดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ และไม่มีการลงโทษหรือปรับ เคารพสิทธิในเอกสารส่วนตัวของแรงงานข้ามชาติ ไม่เก็บหนังสือเดินทาง หรือเอกสารสำคัญส่วนตัวไว้นานเกินความจำเป็นในการดำเนินการเกี่ยวกับใบอนุญาตทำงานและวีซ่า เคารพสิทธิและเสรีภาพในการสมาคม การแสดงความคิดเห็น และการร่วมเจรจาต่อรอง เช่นเดียวกับแรงงานกลุ่มอื่นๆ ที่สอดคล้องกับกฎหมายของแต่ละประเทศ สนับสนุนร่วมมือกับภาครัฐ เอ็น จี โอ สถาบันการศึกษา ชุมชน และผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆ ในการส่งเสริมสิทธิแรงงานข้ามชาติ สอง การจ้างแรงงานข้ามชาติ สัญญาว่าจ้างและเอกสารอื่นใดที่แรงงานข้ามชาติต้องรับทราบ ต้องได้รับการแปลเป็นภาษาที่แรงงานต่างชาติเข้าใจ ภายหลังการทำสัญญาว่าจ้าง ให้แรงงานข้ามชาติถือสัญญาว่าจ้างคู่ฉบับ หากมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข ต้องได้รับความเห็นชอบจากแรงงานข้ามชาติเป็นลายลักษณ์อักษรก่อน การควบรวมกิจการ การซื้อกิจการ ให้บริษัทวางแผนการจ้างแรงงานข้ามชาติตามนโยบายฉบับนี้ สาม การจ้างบริษัทจัดหาแรงงาน บริษัทต้องกำหนดเกณฑ์ในการคัดเลือกและจัดให้มีการประกวดราคา พิจารณาอย่างโปร่งใส หน่วยงานต้องเข้าไปตรวจสอบและประเมินบริษัทจัดหางาน โดยบริษัทดังกล่าวต้องได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย และปฏิบัติตามกฎระเบียบที่หน่วยงานกำหนด จัดอบรมให้บริษัทจัดหาแรงงานข้ามชาติที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อเสริมสร้างศักยภาพและความเข้าใจในแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการว่าจ้าง และการปฏิบัติต่อแรงงานข้ามชาติตามนโยบายของบริษัท ติดตามและตรวจสอบการดำเนินงานของบริษัทจัดหาแรงงานข้ามชาติให้เป็นไปตามสัญญาว่าจ้าง สี่ การจ้างทำของและการจ้างเหมาบริการ ในกรณีการจ้างทำของและการจ้างเหมาบริการที่มีการใช้แรงงานข้ามชาติ บริษัทต้องติดตามดูแลและตรวจสอบการดำเนินงานของผู้รับจ้าง หรือผู้ให้บริการให้เป็นไปตามนโยบายของบริษัทและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ห้า ค่าใช้จ่าย บริษัทเป็นผู้รับผิดชอบค่าธรรมเนียม การสรรหาแรงงานข้ามชาติที่เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทจัดหาแรงงานข้ามชาติในประเทศต้นทาง และค่าใช้จ่ายในการว่าจ้างตามกฎหมายของแต่ละประเทศปลายทางที่ว่าจ้างกำหนด แรงงานข้ามชาติรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล หรือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกี่ยวกับการเดินทางก่อนที่จะไปประเทศปลายทางเองทั้งหมด และการเดินทางกลับภูมิลำเนา ค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายในการสรรหาแรงงานข้ามชาติและการส่งกลับประเทศรวมถึงค่าใช้จ่ายที่บริษัทหรือแรงงานข้ามชาติเป็นผู้รับผิดชอบให้ถือปฏิบัติตามแนวปฏิบัติเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานข้ามชาติของบริษัท หก ค่าตอบแทน สิทธิประโยชน์และสวัสดิการ การจ่ายค่าตอบแทน การให้สิทธิประโยชน์ สวัสดิการต่างๆ ต้องจ่ายอย่างสม่ำเสมอ ตรงเวลา ตามระดับงาน ด้วยหลักเกณฑ์เดียวกัน อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เจ็ด ความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อม จัดให้มีบริหารการจัดการด้านความปลอดภัย ให้เป็นไปตามกฎหมาย และนโยบายทางด้านความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อม ในกรณีที่บริษัทจัดหาที่พักอาศัยสำหรับแรงงานข้ามชาติ ให้บริษัทดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎเกณฑ์ และมาตรฐานที่เกี่ยวข้องในแต่ละประเทศ แปด การฝึกอบรมแรงงาน จัดอบรมเรื่องสิทธิแรงงาน สภาพแวดล้อมในการทำงาน ตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ด้วยภาษาที่แรงงานเข้าใจ ก่อนการลงนามสัญญาว่าจ้าง ส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพการงาน ให้กับแรงงานข้ามชาติอย่างเสมอภาค และเท่าเทียมกับแรงงานในประเทศ สร้างความตระหนักในเรื่องแรงงานข้ามชาติให้กับคู่ค้า พันธมิตรทางธุรกิจผู้บริโภค ตัวแทน หรือบริษัทจัดหาแรงงาน และผู้มีส่วนได้เสียอย่างต่อเนื่อง เก้า การร้องทุกข์และการเยียวยา จัดให้มีช่องทางการเสนอแนะและร้องเรียนที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายสำหรับแรงงานข้ามชาติ ให้ความคุ้มครองแก่ผู้ร้องเรียน ผู้แจ้งเบาะแส หรือพยานที่เป็นแรงงานข้ามชาติหากผลการพิจารณาเกิดการละเมิดต้องจัดการเยียวยาอย่างน้อยตามกฎหมาย และเยียวยาแรงงานข้ามชาติที่ได้รับผลกระทบตามนโยบาย และแนวปฏิบัติด้านการแจ้งเบาะแสของบริษัท สิบ การติดตาม ประเมิน และรายงานผล ติดตามประเมินและตรวจสอบการดำเนินงานตามนโยบายการจ้างแรงงานข้ามชาติ เปิดเผยผลการดำเนินงานด้านแรงงานข้ามชาติ ผ่านรายงานความยั่งยืน หรือรายงานการเปิดเผยข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ให้แก่ผู้มีส่วนได้เสียทราบเป็นประจำทุกปี Doing business with respect the human rights.